เราเองเราโตมาจากนี่ เรา เราเรารู้ว่าความต้องการที่นี่มีอะไรบ้างนะ สิ่งที่ขาดที่นี่คืออะไรนะ ไปเรียนกรุงเทพมีห้องแลบมีอะไรให้ใช้เพราะสิ่งแรกที่เราคิดเลยเราว่าทำยังไงที่จะให้เด็กที่นี่เขามี อุปกรณ์ มีโอกาส เหมือนเด็กที่กรุงเทพ เรากลับมาทำอันนี้ก่อนมาสร้างห้องแลบให้เขาก่อน ก็เด็กได้มีโอกาสใช้ แล้วก็มีมีประโยชน์มาก เขาก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะ แล้วเราก็ คิดว่า เด็กมีโอกาสละ สามารถที่จะสามารถที่จะ ได้ใช้อุปกรณ์เครื่องมือทันสมัยกับท่านกับคนเด็กในกรุงเทพแล้ว ทำไงที่จะให้เขามีโอกาสได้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 สัมผัสอะไรที่ช่วยทำให้เขาเปิดโลกทัศน์ขึ้น ก็เลยคิดต่อว่า มีเด็กต่าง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 อำเภอนอกเมือง ที่อยากจะมีโอกาสแบบนี้บ้าง แต่เขาก็เข้ามาไม่ได้ โรงเรียนนอกเมืองนี้มีพื้นที่เยอะมาก มีอาคาร มีห้องสมุดใหญ่นะมีห้องเยอะมากแต่ห้องสมุดเขาเนี่ย ว่างเปล่า คิดไปคิดมาเป็นโครงการขึ้นมาบอกว่าเอาหนังสือไปเวียนแล้วกัน เราก็ตั้งชื่อมันว่า ห้องโครงการห้องสมุดสัญจร เอาหนังสือออกไปทีละหกสิบเจ็ดสิบเล่ม จัดขึ้นมาเลยนะ เดือนนี้โรงเรียนนี้เอากล่องนี้ไป แล้วพอเดือนหน้ากล่องนี้ก็จะไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งก็จะเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะเวียนอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งครบตอนนี้ก็ยี่สิบสามโรงเรียนละ รอบๆเมืองลำปางเนี่ย เรื่องการที่จะ ช่วย คนอื่นเนี่ยผมคิดว่า ช่วยสร้างคนดีที่สุด ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะไปสร้าง อาคารสร้างห้องสร้างอะไรเนี่ย มันก็คงก็คงได้แต่ในที่สุดแล้วมันก็คงจะคงจะคงจะแห้งตายไป แต่ว่าถ้าเราสร้าง คนเนี่ย สร้างเด็กๆขึ้นมาเนี่ย เด็กพันสองพันคนนี้ก็ คงมีสักจำนวนหนึ่งแหละที่เขาจะไปได้ดี นะแล้วก็โอกาสให้เราให้เขาเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดความพลิกผันในชีวิตเขาได้ เราก็เน้นเรื่องว่าการศึกษาให้เด็กเป็นสำคัญ แล้วพอคิดถึงเรื่องการอ่าน เราก็เลยไปเน้นว่าเอาเนี่ยเอาเด็กป หนึ่งถึงป หกนี่แหละ ถ้าเราปลูกฝังปลูกฝังให้เขารักการอ่านตั้งแต่เด็กได้เนี่ย มันจะอยู่กับเขาตลอดชีวิต นึกถึงเมื่อไหร่เราก็เป็นความสุขส่วนตัวนะเก็บไว้ นี่นี่คือนี่คือความสุข แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาเรียนจบมา อันนั้นก็คือความภูมิใจเป็นความภูมิใจของเราเราก็จะมีความภูมิใจว่าโอ้ นะเด็กเขาได้ มีโอกาสในชีวิต มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในชีวิต เราก็ภูมิใจนะก็มีหลายคนนะเด็กที่นี่หลายคนที่ ที่จบมาแล้วก็กลับมาทำงานต่อที่นี่ ก็เรียกว่ากลับมาทำประโยชน์ให้กับ บ้านเมืองที่นี่ได้เยอะ เราก็ภูมิใจเจอเขาเมื่อไหร่ก็ ดีใจ <laughs> เราเจอกันเราก็สอนตลอดนะทุกอย่างที่เราทำทุกวันเนี่ย นะ ไม่ต้องมาคิดว่าจะต้องมาตอบแทนอะไรนะ มาเจอกันนี่ไม่ต้องซื้อของอะไรมาให้ลุงหรอกเพราะว่า ดีใจที่ซื้อมาแต่ก็ไม่จำเป็นแต่คิดให้คิดเสมอว่า ทำยังไงถึงจะผมใช้คำว่า pay forward ทำไงจะไปช่วยคนอื่นต่อได้ ถ้า ผมช่วยพวกคนสิบยี่สิบคนคุณไปช่วยต่ออีกสิบยี่สิบคนมันก็ กระจายออกไปได้เร็วมาก พอดีปัญญาผมก็ชอบ คอลเลกของเก่า มาเห็นบ้านเก่าเมืองลำปางแล้วหลงรักมาก นะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจอที่หอศิลป์ ที่หอศิลป์นี่ก็ เข้าไปคุย เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า หนูอยากซื้อไหม <laughs> ถามเยอะจังเลยรำคาญถามเยอะอยากซื้อไหม <laughs> เราก็บอกก็สนใจนะ สนใจ คุณผู้ศรีเขาก็ซื้อแล้วเขาก็ เขาก็เอามา ตกแต่งใหม่ มาปรับปรุงใหม่ซ่อมแซมเยอะมากเหมือนกันนะ ก็เป็นครั้งแรกที่เริ่มมีการ อนุรักษ์ บ้านเก่าในเมืองลำปางขึ้นมา อนุรักษ์เสร็จ ก็ถามว่า คุณณรงค์เอาทำอะไรดีอะ <laughs> พอดีเราก็มีโครงการในใจอยู่แล้วเราก็บอกว่าทำเป็นห้องสมุดให้นักเรียนแล้วกัน รู้จักศิลปินเมืองลำปางอยู่หลายคน เขาก็บอกเขาทำงานศิลปะออกมาเนี่ย งานปั้นงานวาดงานอะไรต่างๆมันเป็นงานแบบนี้ข้างหลังเนี่ยนะที่เห็นเนี่ย มันไม่มีที่แสดง เออเราก็บอกงั้นก็เอาบ้านหลังนั้นทำเป็นหอศิลป์ไปเลย
เป็นที่ที่ให้ แต่ละคนที่ยังไม่มีชื่อค่ะที่เป็นมือสมัครเล่นได้มีโอกาสที่จะ นำผลงานออกมาสู่สายตาของประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะคนลำปางหรือว่าถ้าเป็นฤดูท่องเที่ยวก็จะมีคนจากทั่วประเทศมาเที่ยวค่ะคือ จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดเงียบๆเล็กๆเราดีใจมากที่เรามีโอกาสได้แสดงออกณที่ตรงนี้แล้วสถานที่ก็สวยงามมาก ทุกคนที่มาก็จะเซ็นชื่อแล้วก็บอกว่าประทับใจทั้งงานแล้วก็สถานที่ค่ะ
พอเรามาทำใหม่ๆนี่ก็มีคนถามนะมาทำทำไม เขาเรียกผมจะมาเล่นการเมืองมั้งจะมาสมัครโน่นมั้งสมัครนี่มั้ง ซึ่งเราฟังแล้วเราก็ เฉยๆไม่ได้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 คิดไม่ได้ตอบโต้ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เวลามันพิสูจน์เองแค่นั้นเอง ความจริงมันไม่มัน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 ไม่ได้มีอะไรยากนะฮะ มันอยู่ที่ว่า หนึ่งความตั้งใจ นะเราตั้งใจทำ นะเราเราเราก็สามารถที่จะ มองหาวิธีการทำไปเรื่อยๆนะแล้วก็ทำโดยที่เราคิดว่าเราไม่ได้ ต้องต้องไปหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนนะ แล้วเราก็ ทำเท่าที่เราทำได้สำคัญที่สุดนะ คือเราไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องทำอะไรให้มัน ใหญ่โต ก้องกังวานไปทั่วทุกสารทิศเลยไม่ต้องคิดนะสิ่งที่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 ผมพูดเสมอกับเด็กๆก็คือว่า โอกาสมีเสมอนะ โอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ว่าเราจะพร้อม ที่จะ จับฉวยโอกาสนั้นไว้ไว้ได้หรือเปล่าขึ้นอยู่ตัวเราละ นะ ถ้าหากว่าโอกาสมันมา เรามีความพร้อม อันนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าโชคดี นะโชคดีจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อโอกาสมาแล้วคุณพร้อมที่จะจับโอกาสนั้นไว้ จึงจะเป็นโชคดีได้ ไม่งั้นโอกาสมาคุณไม่พร้อมมันก็ผ่านไปเฉยๆมันก็ไม่ใช่โชคของคุณ ถ้าจะโชคดีก็ต้องมีความพร้อมทั้งสองอย่าง แต่เมื่อโชคดีแล้ว มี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 ฐานะมี ความพอเพียงใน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 ชีวิตในครอบครัวตัวเองแล้ว ก็ต้องมาแบ่งปันแบบนี้แหละ เอามาช่วยคนอื่นต่อ เพื่อจะได้คนอื่นเขาจะได้โชคดีตามเราไปด้วย ถ้าทุกคนทุกคนช่วยกันหมดทุกคนสร้างกันขึ้นมาทุกคนมีโชคดีทุกคนผมคิดว่า ชุมชน บ้านเราก็เจริญได้
มอบโอกาสจากโอกาสเคยได้รับ นำมาปรับความคิดจิตผู้ให้ เฮือนลำปางสู่เรียนรู้ศิลปะไทย สรรสร้างไว้สิ่งเชิดชู ผู้ทำดี